สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องเกษตรเมืองช้างนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมารีวิวนะครับ โคกหนองนาของกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาอยู่กับนปตนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่แนะนำตัวเองแล้วก็อธิบายว่าที่นี่นะครับ มีพื้นที่โคกนากี่ไร่รูปแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญนปตแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับผมนายประสิทธิ์พรหมพันธ์เจริญนะครับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบรับผิดชอบตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับวันนี้ก็ โคกหนองนาของเราตรงนี้มันเป็นขนาดหนึ่งไร่นะครับเป็นรูปแบบ หนึ่งต่อสองซึ่งโคกหนองนาของเราตรงนี้ จะมีอยู่สระอยู่สองบ่อเชื่อมกัน นะครับแล้วก็จะมีหลุมขนมครกนะครับ
เราเดินไปดูนะครับเดี๋ยวเดินไปดูหน้างานนะครับไปเดี๋ยวตามไปเลยครับผม
ครับ
ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่หนึ่งไร่เนาะ
ครับพื้นที่หนึ่งไร่ครับ
พื้นที่หนึ่งไร่นะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้จะมีต้นไม้นะครับ ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ทำลายนะครับ ต้นไม้นี่ก็เป็นแลนด์มาร์กอย่างดีของที่นี่นะครับผม
ความจุของสระนี่ก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คิว
พันห้าร้อยคิวเนาะ
นะครับครับ
ครับผม
ของสระของน้ำของดินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยคิว
ครับผมในส่วนของ ขนาดสระนะครับ ขนาดโคกนานะครับก็จะมีสอง สองอัตราส่วนเนาะ มีหนึ่งไร่กับมีสามไร่นะครับ
ครับ
แล้วแต่เกษตรกรเลือกเอานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับ ที่อย่างที่เราเห็นนะครับ สระมีความลึกประมาณหกเมตรนะครับหกเมตรก็มีน้ำซึมออกมานิดหนึ่งนะครับ น้ำมาจากสระด้านนู้นนะครับเนาะซึมออกมานะครับ
ครับอันนี้เป็นเป็นสระใหญ่
เป็นสระลูกใหญ่
ความความลึกหกเมตรนะครับตรงนู้นจะความลึกสี่เมตรนะครับเป็นสระลูกเล็กนะครับ
ครับผม
ทีนี้ดินที่เราขุดมามันก็จะมีปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ ดูหลุมขนมครกของเรานะครับซึ่งจะได้ตามแบบมาตรฐานที่ จังหวัดได้ออกแบบให้นะครับแบบขนาดหนึ่งไร่ของหนึ่งต่อสอง
ครับผมครับ
ธารานาวานะครับ
ครับผม
เราจะมีสระสองลูกแล้วก็มีหลุมขนมครก สองอันนะครับแล้วก็จะเชื่อมเป็นคลองไส้ไก่นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ ผมก็น้ำก็จะเป็นที่พักน้ำนะครับเนาะพักตะกอนต่างๆนะครับ
ครับ ที่ที่เรา มาจาก ด้านนอกของเรานะครับจะต้องมีการพักน้ำไว้ก่อนนะครับ
ครับผม นี่ครับ
นะครับ
ขุดได้สวยงามมากนะครับผมก็ฝั่งนู้นต่อได้เลยครับ
พื้นที่ตรงโคกตรงนี้เราก็จะมีการ ปลูกไม้ป่าห้าระดับนะครับปลูกป่าห้าระดับไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เรียดินเพื่อสร้าง ผลประโยชน์นะครับในพื้นที่ให้ให้ได้ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีก็จะทำให้เกิด ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ และเราก็จะได้มีพออยู่พอกินพอเพียงนะครับสำหรับเกษตรกรเรานะครับ
ใช่ครับผม
นะครับ
เราทำเพื่อหวังพึ่งตนเองเนาะเราไม่ได้ทำเพื่อให้ร่ำรวยนะครับผม
ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะฮะตรงโคกตรงนี้แต่ถ้าถามว่านาอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> มันก็จำกัดตรงนี้แหละครับเอ่อหลายท่านถามว่าเอ๊ะแล้วนาอยู่ตรงไหนเนื่องจากแบบของ
ใช่
อ่ามันจำกัดพื้นที่นะครับ ก็เลยคงจะปลูกทำนาไว้ริมข้างๆบ่อนี่แหละครับแล้วก็ว่าส่วนหนึ่งก็ว่าน่าจะทำบนโคกได้นะครับ
ครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับขอบบ่อตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะหว่านข้าวได้นะเพราะว่าน้ำฝนน้ำก็จะล้นมาถึงข้างบนนะครับฉะนั้นเราหว่านข้าวไปเลยครับรากข้าวนะครับมันจะช่วยจับพื้นไว้นะพื้นดินนะครับไม่ทำให้พื้นดินทำทลายนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นสิ่งที่แนะนำอยากให้ทำเหมือนกันนะครับถ้าเราปลูกหญ้าแฝกไม่ทันนะครับผม
นะครับมันก็จะมีปลา มีอะไรเราก็เลี้ยงไปเนาะมันก็จะได้ค่าวัชพืชแล้วก็จะได้
ใช่
ผลผลิตผลประโยชน์ร่วมกันเกื้อกูลซึ่งกันแล้วก็พวกขี้ปลาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ
ใช่ครับครับ นี่ครับผม
พามาดูบ่ออีกบ่อหนึ่งที่ขนาด ความลึกสี่เมตรเนาะครับ
มาดูบ่อที่สองนะครับบ่อแรกจะลึกหกเมตรนะครับบ่อที่สองก็จะลึกประมาณสี่เมตรนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับผม
ถามว่าพื้นที่มันก็ก็เยอะพอสมควรอยู่เนาะ แต่แต่ว่ามวลดินมันเยอะนะครับมันก็เลยต้องแก้ปัญหาในรัฐ นี่ครับบ่อของเราบ่อที่สองขนาด ความลึกสี่เมตรนะฮะ ตรงนู้น เห็นไหมทันไหมเนาะ
เห็นเนาะนี่ครับผม
ครับครับ เป็นบ่อพักน้ำของเราความสระความลึกสี่เมตรนะครับจะเชื่อมโยงมาถึงบ่อบ่อใหญ่เมื่อกี้นะครับ
ครับฉะนั้น
แล้วตรงมุมมุมนี้ก็จะมีหลุมขนมครกอีกอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ไว้สำหรับพักน้ำกักเก็บน้ำนะครับ
ครับนี่แปลว่าในหนึ่งไร่นี้จะมีหลุมขนมครกสองหลุมนะครับผมมีบ่อสองบ่อ
สองหลุมครับในแบบนี้ ครับผม
แล้วก็มีคลองไส้ไก่นะครับผม
ครับ
นี่ครับก็บรรยากาศโดยรวมนะครับสวยงามมากนะครับก็ต่อไปก็เกษตรกรก็เตรียมที่จะลงต้นไม้นะครับ ตอนนี้เจ้าของก็มีต้นไม้มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับเกษตรกรเลยนะครับเดี๋ยวตามไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของที่นาแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นให้แนะนำตัวชื่ออะไรครับผม
ครับผมสมเกียรติแสงงามครับ
อ่าพิกัดตรงนี้อยู่บ้านอะไรครับ
พิกัดก็บ้านโนนเจริญครับตำบลโชกเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่ครับผมแนะนำไปแล้วครับต่อไปเราก็อยากมารู้นะว่าทำไมได้มารู้จักโครงการของโคกหนองนาโมเดลของกรมพัฒนาชุมชนครับผม
ก็ได้ ความรู้มาจากแล้วก็จากอบตครับผมอบตโชกเหนือเป็นคนแนะนำ
อ๋อครับ ครับ
ครับผม
อ๋อก็เลยไปสมัครใช่ไหมครับ
ไปสมัครแล้วก็
สมัครที่พัฒนาชุมชน
ที่ที่พัฒนาชุมชน
ครับ
ครับ
ครับก็เลยให้คุณพ่อไปอบรมเนาะ
ครับผมก็ก็คุณแม่ไปอบรม
อบรมแทนครับ
ครับผม นี่ครับ
อบรมแทน
เพราะว่าเขาทำงาน
ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่กรุงเทพเป็นพนักงานโรงงาน
อ๋อ ก็คือยังทำงานอยู่ครับก็ไปกลับไปกลับวันหยุดใช่ไหมครับ
ก็
โอเคที่นี่ก็คือให้คุณพ่อดูแลให้นะครับผมวางแผนยังไงบ้างครับที่นี่สวนที่นี่ครับปลูกอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ก็จะปลูกพืช ก็ไม้ยืนต้น
ครับ
ครับผมแล้วก็ให้ได้ระดับครับ
ครับ
สูง
สูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดิน
เตี้ยเอ่อกลางครับผม
ไม้
นะครับ
ประมาณ
ห้าระดับ
ไม้ห้าระดับนะครับแต่
ครับผม
ครับครับ
ที่เห็นก็คือเรามีต้นกล้วยนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยงทำไมต้องมีมีมีกล้วยนำก่อนครับ
ครับ ก็ ช่วยนำก่อนก็คือจะเป็นพืชพี่เลี้ยงของต้นไม้นะครับก็คือจะช่วยต้นไม้เราชุ่มชื่นขึ้นครับเพราะว่ากล้วยจะเป็น
อ๋อ ครับ
เหมือนเขาจะมีมีน้ำอยู่
เขาจะมีน้ำเยอะ
มีน้ำ
ใต้ดิน
ครับครับ
อยู่ใต้ดิน
เออประมาณนั้นนะครับ
อ่า
อืม นี่ครับเราจะเห็นว่ามีต้นไม้ป่าอยู่ข้างๆนะครับผมเต็มเลยนะครับผมก็จะปลูกสลับกัน
ครับผม
อันนี้ปลูกได้กี่เดือนแล้วครับผมนานยัง
ก็ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วครับ
เกือบหนึ่งปีนะครับท่านผู้ชมครับดูครับผม
ครับผม
นี่ครับแล้วหลังอย่างช่วงตอนนี้หน้าร้อนครับเราได้มีการรดน้ำไหมครับ
ครับ
ก็ตัวนี้ช่วงนี้จะไม่ได้รดครับ
ไม่ได้รดเลย
ครับผม
ก็แปลว่าตอนนี้เราใส่ต้นกล้วยนะเป็นพืชพี่เลี้ยงในการ
อาศัยต้นกล้วย
ใช่ครับ
เลี้ยงต้นไม้ป่าของเรานะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าเราไม่มีต้นกล้วยนะครับต้นไม้ป่าของเราต้นพืชของเรามันจะแห้งนะครับมันไม่สวยนะครับอันนี้คือ ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับไปศึกษาจากที่ไหนบ้างครับผม
ก็ศึกษาตามยูทูบตามอะไรครับก็มีมีมีปราชญ์หลายท่านท่านท่าน
อืม ครับผม อ๋อ
เหมือนกับว่าทำทำไว้แล้วเพียงแต่
อืม ทำมาก่อน
ครับ
เรามา ปรับปรุงแล้วก็มาปรับใช้ในที่ของเราอะไรประมาณ
อ๋อศึกษาแล้วก็เอาความรู้ที่เราดูนะครับเอามาประยุกต์ใช้ที่ส่วนของเรานะครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างอย่างสวยงามเลยนะครับผมพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ที่อยู่ตรงนี้ครับผม
ตรงตรงนี้ก็ประมาณหกไร่ครับ
หกไร่
ครับผม
หกไร่ก็จะเห็นว่ามีสระกี่บ่อ
มีสระตอนนี้มีบ่อหนึ่งสองบ่อตรงนี้ครับครับ
อ๋อมีสองบ่อเนาะแต่ระบบน้ำยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับไฟก็ยังไม่มีนะครับเป็นที่นา
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็ขุดเป็นโคกหนองนานะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีนะครับต่อไปใครที่สนใจมาเรียนรู้ก็มาได้นะครับที่นี่นะครับบ้านอะไรบอกอีกรอบหนึงครับ
บ้านโนนเจริญ
มันเจริญ
ครับผมตำบลโชคเหนือ
บ้านโนนเจริญตำบลเชียงเหนือครับ
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในบรรยากาศครับ
แต่ต้นไม้นี่ปลูก ปีหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมประมาณปีแต่ไม่ถึงปีดีครับประมาณแปดเก้าเดือนประมาณ
นะครับท่านจะเห็น ยังไม่เห็นปีดีนะครับ นี่เขาเรียกต้นอะไรครับนี่
อันนี้เป็นมะฮอกกานีครับผม
ครับ
มะฮอกกานีดูครับผม
ครับผม
เราปลูกใกล้กัน
ครับ
มันโตแข่งกันเลยใช่ไหมครับ
โตแข่งกันนะครับผม
นี่ครับผม
แล้วก็จะมีขาด้วยนะเอ่อที่เราปลูกด้วยกันได้
จะมีข่าเอ่อข่าข้างล่าง
นี่
นะครับ
นะครับ
เพิ่มไม้ขานี่จะเป็นไม้ไม้หัวนะครับไม้ใต้ดิน
ใช่แล้วอย่างเราปลูกหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับเราจะได้กล้วยกินก่อนนะครับ แล้วก็ได้น้ำจากกล้วยเลี้ยงต้นไม้ของเรา
มา มาเลี้ยงต้นไม้
นะครับบางคนจะถามว่าปลูกป่าได้กินอะไร
ก็นี่แหละครับได้กล้วย
นี่ครับ นี่คือคำตอบกล้วยได้ข่านะครับคือคำตอบ
ครับผม ได้ข่า ครับผม
นะครับปลูกป่าได้กินอะไรนะครับ
นะครับ
อันนี้คือคำตอบอยู่ที่นี่เลยนะครับผม
เราไม่จำเป็นต้องปลูกพืชต้นไม้ชนิดเดียวนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นต้น
ยางนาครับผม
ยางนานะครับ
ต้นยางนานะครับนี่ยังไม่ถึงปีนะครับ
นี่ครับผม
เดี๋ยวหน่อยเขาก็จะโตปลูกให้ติดเลยครับต้นกล้วยนะครับแล้วก็จะมีฟางมีหญ้านะครับมาคุม
ครับ
นะครับนี่ก็ชูรสนะครับถ้าใครยัง
ครับผมขายชูรส
ไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เรามี
ผักคะน้าเม็กซิกันผักผงชูรส
ชัยยาครับ
ครับ
กินแล้วนะครับชูรสนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับต้นกล้วย
แล้วก็สิ่งที่เราเห็นคือฟางกับหญ้าตัดหญ้าเสร็จแล้วเอามาคลุมไว้
ก็คือตัดแล้วก็มาคลุมครับผม
นะครับ ไม่ทิ้งไม่เผานะครับ เอามาใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยหมักได้อย่างดีนะครับ ไปเดี๋ยวเดินไปเรื่อยครับ
ดู นะครับบริเวณก็จะร่มรื่นนะครับ มีหญ้าก็จะขึ้นเพราะความอุดมสมบูรณ์เริ่มมีนะครับ
เขียวขจีสวยงามครับเหมือนเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ต้นกล้วย
นี่นี่ระยะ
ความฝันก็คือ
ไม้ป่า
หนึ่งปีหลุมแรกเนาะ
เป็นอุโมงค์ต้นไม้
ใช่ครับ
เริ่มเริ่มทำเนาะเออครับก็จะได้เห็นผลผลิต
ใช่
คอยดูอีกห้าหกปีก็จะร่มรื่นกว่านี้อีก
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับการเตรียมตัวก่อนเกษียณนะครับถ้าเรามาทำก่อนเกษียณกว่าต้นไม้จะโตมันใช้เวลานะครับแต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับพอเวลาเราเกษียณตัวเองเรามาต้นไม้เราโตแล้วนะครับ
นะครับ นะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าต้นไม้อยู่ใกล้สระและริมน้ำเนี่ยเขาจะมีความชื้นนะครับ
สูง จะมีความชื้นครับ
เขาจะโตเร็วเร็วนะครับ
เดี๋ยวมาดูต้นไม้ว่าต้นไม้ที่เห็นตรงนี้คือมาจากไหนครับ
ก็อันนี้คือเราเพาะชำเอง ก็คือหาหา
เพาะที่ไหนครับเพาะที่ไหน
ก็ตอนนี้คือผมทำงานที่กรุงเทพก็คือเพาะหลังหลังห้องอะครับ หลังห้องพัก
อ๋อ
ก็คือ
อันนี้อะไรฝรั่ง
นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้
ไหมครับ
อินทนิลครับผม
อินเทอร์เน็ต
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกต้นหนึ่ง
นี่ครับต้นไม้ไม่ต้องซื้อครับใช้เวลาจาก
ครับ
ครับ เป็นอินทนิล
ที่ทำงานนะครับในการเพาะต้นไม้นะครับปลูกเองนะครับผม
เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้เป็นมะเขือ
โอ้
เป็นมะเขือก็เตรียมเตรียมเตรียมปลูกไว้
นะครับ
นี่เป็นสาทรครับ
ต้นสาทรนี่ครับ
ครับผมสาทร
ไปเก็บเม็ดจากไหนครับหรือว่าสั่งซื้อเม็ดเข้ามาครับ
ก็ ก็อย่างสมมติว่าวันหยุดอะไรเงี้ยเรามีเวลาก็คือตะเวนตะเวนเก็บอะครับ ตามมันจะมีมีต้นไม้มีอะไรข้างทางก็เก็บ
อ๋อ ครับ นี่ครับสุดยอดจริงครับผมยกนิ้วให้เลยครับ
ครับผม อันนี้จะเป็นมะค่า
มะค่าโมง
มะค่าโมง
ครับ
ครับ อันนี้มะค่าโมง
กำลังเข้า
นี่ก็เป็นพยุงครับผม
<laughs> ผมเสนอชื่อไปแล้ว ได้เป็นผู้ชมเยอะ
นี่ครับต้นพยุงครับผม
พยุงครับ
นะ ได้ดู
แล้วก็อันนี้จะเป็นตะเคียนทอง
ตะเคียนทองนะครับ
ครับ
นะครับสังเกตว่าถ้าอยู่ใกล้บ่อใกล้สระก็จะมีโตเร็วนะฮะ
นี่เป็นตะเคียนทองครับ
นี่ครับผม
ก็นี้ก็จะเป็นแคนา
ต้นแคนานะครับ
ครับผม
เตรียมพร้อมที่
เตรียม
เตรียม
จะปลูก
เตรียมพร้อมที่จะปลูก
พร้อมลง
ที่ที่
ไอ้โคกหนองนา
โคกหนองนา
โคกหนองนานะครับ
ครับผม
นี่ครับผมเจ้าของพร้อมทุกอย่างตอนนี้ครับผมต้นไม้เตรียมหมดทุกอย่างลงมือเองปลูกเองนะไม่ต้องไปซื้อมาครับไม่ต้องไปขอด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
หน่อกล้วยเราก็จะจำหน่ายแล้วก็
ก็เตรียมขยายครับ แล้วก็เตรียมขยาย
แจกจ่ายเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ขายให้ในกลุ่มในเพื่อนใครผู้ใดสนใจ
ขยายแจกจ่าย
ท่านผู้ชมครับมาดูอันนี้ครับนี่ครับต้นกล้วยครับออกหนอแล้ว <laughs> ออกแล้วครับออกเครือแล้วครับผม
ออกออกลูกแล้วครับออกลูก
กล้วยหน้าแรงเนาะเริ่มต้นของ
นี่ครับ ได้หนึ่งสองเครือครับผมสองหวีนะครับ นี่ครับความสมบูรณ์นะครับผม เราปลูกกล้วยนะครับมันไม่ใช่แค่กล้วยนะครับ อย่างเราเห็นบ่อตอนนี้เนาะบ่อนี้ลึกไหมครับกี่เมตรครับ
บ่อนี้จริงๆลึกประมาณหกเมตรครับ
หกเมตร
ครับผมว่าพอเจาะเจาะลงไปตรงนี้จะลึก
อ๋อปล่อยปลาอะไรบ้างครับบ่อนี้ครับ
ครับผม ตัวนี้ก็มี ปลานิลครับผม
ครับ
ปลานิลครับ แต่ปลาในคงคงไม่เหลือแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> ตัวนี้หลักๆตัวนี้เป็นปลานิลครับแล้วก็ปลาธรรมชาติที่มีอยู่ก็คือพวกปลาดุกปลาหมอครับ
ปลานิลเนาะ อ๋อ ครับเราก็จะเห็นต้นผักบุ้งนะครับน่าจะเป็นตัวปลาที่มันกินครับใบก็จะหายนะครับ
ครับผม
เป็นอาหารของปลาปลานิลครับปลากินพืชนะครับ
ครับ ผมสงสัยว่าเป็นเชือกที่ผูกไปมาเพื่ออะไรครับท่านผู้ชมสงสัยเหมือนผมไหมครับ
อันนี้ อันนี้คือป้องกันคือจะมีแบบเป็นชาวบ้านนะครับแล้ว
พวกนก
อ๋อ
ก็ก็จะมาชอบมาหย่อนเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ก็เลยต้องการ
ต้องการไว้เนาะ
ครับผมเพราะว่าเรา
ครับ
เราไม่ได้ประจำตรงนี้เนาะไม่ได้เฝ้าตลอดใช่ไหมครับ
อืม ครับผม นี่ครับการทำเกษตรของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับ รู้สึกตอนนี้ทำได้ผ่านไปขนาดนี้รู้สึกเป็นไงบ้างมีความสุขไหมครับ
ก็ มีความสุขครับผม
มีความสุขเนาะ
ครับผม
นี่ครับคิดว่าคิดถูกไหมที่เลือกมาทำเกษตรแบบนี้ครับ
ว่าคิดถูกนะครับ เพราะว่าอีกอย่างก็คือ ก็ไม่ได้ทำงานกรุงเทพตลอด กะว่าจะอีกประมาณสัก
ครับ
สองสาม ปีก็จะกลับมาอยู่ อ่าที่บ้านเราแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยจะมาทำไว้ก่อน
ครับนี่เป็นการวางแผนที่ดีครับสามสี่ปีเรามาอยู่ต้นไม้เราก็โตแล้วนะครับเรายอมเหนื่อยตั้งแต่ตอนนี้ก่อนนะครับต่อไปเราก็บำรุงดูแลนะครับต้นไม้ป่าสามปีก็คือเราไม่ต้องดูแลอะไรเยอะแล้วเราจะมาดูแลอย่างอื่นนะครับต่อไปก็มีคนมาเรียนรู้งานรับนักท่องเที่ยวต่างๆได้เหมือนกันนะครับผมก็สุดท้ายอยากให้ฝากท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าใครที่สนใจอยากทำเกษตรแบบนี้นะครับต้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ถ้ามีที่อยู่นี้ก็เตรียมตัว ก็คือศึกษาหาข้อมูลนะครับ
ครับผม
ก่อน ก่อนลงมือทำ
ครับ
ครับผม ก็
โอเค
ถ้ามีเวลาก็ <laughs> ครับผมมีเวลาก็
เดี๋ยวเราก็มายิมาทุ่ง แสงงามเนาะไร่แสงงามของคุณสมเกียรติ
ครับผมก็มาเยี่ยมชมกันได้ครับผม <clears throat>
ครับผมที่นี่ชื่อชื่อสวนชื่ออะไรนะ
ชื่อสวนจริง ๆ ก็เป็นทุ่งแสงงามครับผม
ทุ่งแสงงามนะครับใครสนใจที่จะศึกษาหรือสนใจที่จะมาดูมาชมโคกหนองนานะครับติดต่อได้นะครับขอเบอร์โทรนะครับ
ครับผม ครับผม ก็สมเกียรติ แสงงาม ก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับผม
ครับผมวันนี้ก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายท่านนะครับวันนี้ก็พามาชมรูปแบบการขุดโคกหนองนานะของกรมพัฒนาชุมชนแล้วก็พามาเยี่ยมเจ้าของนะครับว่าได้มีการเตรียมตัวไงบ้างนะครับวางแผนไงบ้างนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณครับเจ้าของนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมที่รับชม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเกษตรเมืองช้างด้วยนะครับผมก็จบแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย